ไหนลูกบอลนี่อยู่ไหน เตะ นู่นเตะเข้าประตูเหมือนเบานู่น เปลวมาเร็วในประตูนู่นเอตันอย่ามาแย่งน้องสิคนละลูกแล้วขอเอตันลูกโน้นไปเอาเลย วางไว้ให้น้อง เอาเตะเข้า เอาอยากเข้าไหมเตะเข้า เร็ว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  <laughs> ให้น้องลูกหนึ่ง อายา อายา เตะ อายา เอาเตะเข้าประตูพี่ตั้นนู่นเตะไปฝั่งนู้น อายา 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 เข้าไหมเข้าไหมเตะเข้า ดูพ่อเตะนะ บ่าวเตะแล้วบ่าวโดนเข้าประตูเอาไม่เข้าอีก <laughs> เร็วๆบ่าวยิงไปแล้ววิ่งไปเร็วตามบ่าวเร็ว เอตันไปไหนไม่ออกไปนะ ถ้าออกไปแม่เข้าแล้วนะ